เกิดใหม่อีกครั้งฉันเป็นองค์หญิงตอนที่ สี่ถึงห้า ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกว่า ห้า วันที่ผ่านมาเนี่ย ไปทำธุระมาค่ะ แล้ววันเสาร์อาทิตย์เราก็ไม่ได้ลงคลิปนะคะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ไปเชิญรับฟังกันค่ะ รับชมรับฟังกัน
คุณหนูใหญ่ในที่สุดท่านก็ฟื้นแล้ว เมื่อวานก่อนนายหญิงฝ่าฝนแอบไปที่ตระกูลยองกั๋วกง เพื่อไปรับพระราชทานโสมพันปีจากฝ่าบาทที่คุณปู่ได้ขอไว้รักษาคุณหนูใหญ่ พอกลับถึงก็ล้มป่วยแล้ว ท่านแม่ลูกขอโทษ ก่อนหน้านี้เป็นเพราะลูกยังไม่รู้เป็นเรื่องยังไม่รู้เรื่องไม่ได้ความ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นความผิดของลูกคนเดียว เด็กโง่พูดอะไรโง่ๆออกมา ฟื้นมาก็ดีแล้ว ได้ฟื้นมาก็แล้วก็ดี ท่านนายหญิงถึงเวลาทานยาแล้วเพคะ ท่านค่อยๆจิบตอนร้อนๆนี้เลยเพคะ ยานี่ขมชะมัด เจ้าไปเอาน้ำผึ้งจากห้องนอนของข้ามาให้ท่านแม่ทานพร้อมกัน ในชาติที่แล้วสาเหตุการเสียชีวิตของท่านแม่ผิดปกติต้องเป็นฝีมือนามเซียวแน่ เป็นแน่ เกิดเอาน้ำผึ้งมาผสมมั่วซั่วเกรงว่าเกรงว่าจะสูญเสียสรรพคุณทางยายังไม่ต้องผสมเถอะ ไม่รู้เรื่องเสเสแสร้งทำเป็นรู้เรื่อง ก็ไม่ใช่เป็นเพราะจงใจอยากอู้งานหรอกเหรอ น้ำผึ้งจะมีผลต่อสรรพคุณทางยาได้อย่างไร ยังไม่รีบไปต้มยามาอีก คุณหนูใหญ่วันนี้กับแต่ก่อนดูไม่เหมือนกันเลย เพคะ ข้าจะไปต้มยาเดี๋ยวนี้ ซือเย่ลูก ท่านแม่ ยาถ้วยนี้ผิดปกติ ยาถ้วยนี้ผิดปกติอย่างไร แม่บ้านโจว เจ้าดูนี่สิ นี่คือใบ นี่เป็นใบสั่งยาที่คุณหมอลู่จ่ายให้ท่านแม่ใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ ใบสั่งยาที่คุณหมอลู่ไม่มีดอกสายน้ำผึ้งเพคะ ใบสั่งยาที่คุณหมอลู่จ่ายมาข้างในมีสมุนไพรอิมเอี้ยงขัง อิมเอี้ยงคักค่ะ ดอกสายน้ำผึ้งกับอิมเอี้ยงคัก ยาสองชนิดนี้ไม่สามารถนำมาผสมกันได้ ทำให้เป็นพิษต่อร่างกาย นี่เป็นสาเหตุให้ท่านแม่หนาวสั่น อาการไม่ดีขึ้นสักที ดอกสายน้ำผึ้ง สมุนไพรอิมเอี้ยคัก คิดไม่ถึงเลยว่าในเรือนนี้จะมีคนคิดจะทำร้ายข้า หยุดโมโหเถอะท่านแม่ บางทีซื่อเย่ก็พอจะรู้ว่าใครเป็นคน รู้อยู่บ้างว่าใคร ว่าเป็นใคร เป็นใคร ตอนที่ห้า ห้องครัว นายหญิง ยาถ้วยนี้วันนี้ท่านต้องได้ดื่มเป็นแน่ ปัง นางทาสสารเลว คุณหนูใหญ่เดาไว้ไม่มีผิด ผลสุดท้ายก็เป็นเจ้าที่คิดไม่ซื่อ นางสารเลวยังไม่รีบคุกเข่าต่อหน้านายหญิงข้าอีก นายหญิงคุณหนูใหญ่ ทาส ทาสทำอะไรผิดไปอย่างนั้นหรอคะ จับได้คาหนังคาเขาเลย ไม่นึกว่าจะเป็นนางทาสสารเลว นี่ยังจะกล้าเถียงข้างๆคูๆ ไม่ เป็นไปไม่ได้ พวกเขาจะรู้เรื่องได้อย่างไร กล้าใช้วิธีสกปรกอย่างนี้ต่อหน้านายหญิงกับคุณหนูใหญ่ บอกมาใครเป็นคนส่งเจ้าให้ทำ ไม่มี คือ คือข้าเป็นคนทำเอง ไม่เห็นโลงศพ ไม่หลั่งน้ำตาจริงๆ แม่จ๊ะ แม่บ้านโจ เอาอาวุธมาเถอะ เพคะ เอียด เอานิ้วมือนางมาวาง ไม่ อย่านะ อย่านะ เจ้ายืนยันที่จะไม่สารภาพมา มา เจ้ายืนยันที่จะไม่สารภาพมาว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังสั่งการเจ้า ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ต้องถูกตัดสินลงโทษที่วางยาทำร้ายแม่ข้า ข้า ข้ายอมสารภาพแล้ว คุณหนูใหญ่ปล่อยข้าไปเถอะ งั้นก็รีบเล่ามา คือ คือว่านายหญิงเซียวเป็นคนสั่งให้ข้าทำ เขายังรับปากว่าถ้าหลังจากที่ข้าทำเสร็จ ทำสำเร็จจะให้เงินและปล่อยข้ากลับบ้าน อะไรกัน เจ้า เจ้าบอกว่าเป็นเซียนหมิง เซียนมิ่งค่ะ เพคะ นางหญิง นายหญิงเซียว ให้ข้าผสมน้ำ ให้ข้านำยาพิษไปผสมกับยาเพิ่มอีก ร่างกายของท่านหญิงจะอ่อนแอสิ้นพระชนม์ไปแบบนั้นก็จะไม่มีผู้ใดสงสัยแล้ว แม่บ้านโจวโบยเฆี่ยนนางห้าสิบทีแล้วค่อยเอานางออกไปเฆี่ยนด้านนอก เพคะ คิดไม่ถึงเลยว่า นายหญิง นางเซียว เซียนหมิง จะตั้งใจวางยาเช่นนี้ ในปีนั้นตระกูลเซียวกั๋วกงตกต่ำ ข้าเป็นคนเอ่ยขอให้คุณปู่เก็บนางชุบเลี้ยงไว้ ใครจะไปนึกว่าพ่อของเจ้าจะเก็บนางไว้เป็นนางสนม คิดไม่ถึงว่านางจะกล้าขนาดนี้ คิดไม่ถึงเลย คิดไม่ถึงว่านาง ท่านแม่ตำหนักใหญ่ของเราแต่ไหนแต่ไรก็ถูกนางล้ำเส้น นางยังแยกความสัมพันธ์แม่ลูกของเรา ท่านแม่จะต้องลุกขึ้นยืนหยัดสู้ต่อไป จะต้องไม่ให้นางมีทางทำแผนชั่วได้สำเร็จ
เกิดใหม่อีกครั้งฉันเป็นองค์หญิง โปรดติดตามตอนต่อไป